ราชาทุ่งตะโก โชว์พาว เมืองปักใต้ มงกุฎเซิร์ชไฮไลท์ King of Fruit ผลไม้ไทย
โอ้โห
เราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องๆคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดกันหน่อยนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนเพื่อนๆก็คือน้องไทย่าคือรักสุขภาพ
สามร้อยหกสิบ องศา
กับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
สามร้อยหกสิบองศา New Show โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบมาให้กับทุกโชว์แบบนี้ครับ
มาเลย นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
โหลุ้นกันทุกวันเชียร์กันทุกวันนะคะ
ใช่แล้ว
และคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
ชุมพร เป็นการแสดงเล่าเรื่องราววิวัฒนาการของทุเรียนของจังหวัดชุมพรครับ
ใช่แล้ว
และไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นการผสมผสานท่ารำของนาฏศิลป์กับท่ารำโนราแบบนี้เลย
โอ้โหตัดสินยากแล้วค่ะตัดสินยากแล้ว
ตัดสินเลยดีกว่าครับ ได้ไฮไลท์เรื่องนี้ก็เห็นภาพแล้วจินตนาการออกมาว่าหนามคงเต็มอ่ะ
ค่ะ โอ้โห
ชอบกินไหมครับ
จริง
โอ้ชอบมากเลยเปลือกนี่อร่อยมาก
ตอนนี้
ไม่ใช่เนื้อสิครับ
เขาเรียกว่าตอนนี้กลิ่นหอมเต็มห้องส่งแล้ว แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ไปพบกับโชว์กันเลยดีกว่าครับ กับโชว์ที่ชื่อว่าระบำลูกไม้ราชาในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซบโชว์
ว่าด้วยเรื่องของดีแสนเลอค่า ทุเรียนไทยนี้นา ชวนหลงไหล จากเม็ดน้อยแตกหน่อกิ่งก้านใบ รอคอยให้ผลิดอก ออกผลมา
ว้าวว้าวว้าวสวยงามมากๆเลยครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นโนราประยุกต์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ดนตรีก็โอ้โหสนุกสนานไพเราะด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับ น้องการ์ตูน น้องเหมย น้องแอฟ น้องโฟกัส น้องอิง น้องฟาร์ม น้องพิมพ์ และน้องไอซ์ จากโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาจังหวัดชุมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่มาทั้งทุเรียนเป็นลูก ทั้งแบบแปรรูป และที่สำคัญเมื่อกี้ในโชว์ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนชุดในโชว์ด้วย
ค่ะ อ่า
เป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ ชุดการแสดงของพวกเราจะมีชุดสีเขียว ซึ่งสื่อถึงทุเรียนดิบและชุดสีเหลือง ซึ่งถือถึง ทุเรียน สุกค่ะ
โอ้โหเรียกว่าจากดิบมาเป็นสุกเปลี่ยนชุดกลางการแสดง
โอ้ ใช่ ใช่ผมนี่
ท่านผู้ชมดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปย้อนให้ดูนะคะ
ตกใจเลย ครับ ครับผม
อ่า
อ่า นี่ก็คือ โชว์ที่แบบสวยงามมาก ๆ อาจารย์ก๊อฟครับ ขอคำคมวักทองครับ
ชอบฮะ <laughs> ชอบจริงๆชอบชอบคือกำลังพูดถึงถึงเซิร์ชเนี่ยเข้ามาใส่เป็นมงกุฎนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าโชว์ชุดนี้เป็นโชว์ที่สะท้อนออกมาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับขอให้คำคมวักทองว่าราชาทุ่งตะโกโชว์พาวเมืองปักใต้
เออทดสอบ ครับ
มงกุฎเซิร์ชไฮไลท์ King of Fruit ผลไม้ไทย
โอ้โห
โอ้โห
เขาเรียกว่า King of Fruit นี่คือเป็นการยืนยันจากตัวเลขสถิติทางเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มูลค่าเท่าไหร่คะอาจารย์
ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมูลค่าของการส่งผลไม้ไทยทั้งหมดนะหนึ่งแสนแปดหมื่นล้านบาท
ค่ะ เป็นแสนล้าน
เอาเฉพาะทุเรียนสดกระดิบเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
โอ้โห
และก็ถ้าเป็นสด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้าน บาทโอ้มันยาวมากอะเยอะเยอะเยอะ
โอ้โห วันนี้เรียกว่าโชว์ของเราหยิบความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ออกมาได้อย่างแข็งแรงต้องตามให้กำลังใจต่อนะคะในช่วงกลั่นข้อมูลช่วงหน้าค่ะ
ครับผม พักสักครู่ครับ กลับมาช่วงหน้ากับ สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
ว้าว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 
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับชุดการแสดงที่ว้าวมากๆเลยนะคะมาจากจังหวัดชุมพรนะคะเราอยู่กับว่าที่ร้อยตรีคทาวุฒิกิมเซ้งครูผู้ควบคุมการแสดงแล้วก็คุณครูวณิชยาเครือแดงด้วยรวมทั้งน้องการ์ตูนน้องโฟกัสแล้วก็น้องพิมพ์ตัวแทนเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคร สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าโชว์นี้เราเราชอบเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าชอบเครื่องประดับชอบชุดแต่งกาย
สวยงามมาก แต่ก่อนที่จะไปกลั่นข้อมูลครับอาจารย์ก๊อฟครับคำคมวักทอง ราชาทุ่งตะโกโชว์พาวเมืองปักใต้ มงกุฎเซิร์ชไฮไลท์ King of Fruit ผลไม้ไทยอาจารย์ช่วยขยายหน่อยครับ
คือไฮไลท์สำคัญคือเป็นการโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของปักใต้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือทางด้านชุดมโนรา ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์หลักนะครับ มีเซิร์ชมงกุฎเซิร์ชเข้ามาสองเนี่ยเพลงเนี่ยเป็นเพลงทั้งโนราและเป็นเพลงปักใต้เพลงของมุสลิมนะครับสามเนี่ยก็คือเป็นการโชว์ผลไม้ของทุ่งตะโก ซึ่งเป็น King of Fruit ผลไม้ไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ก็เป็นสมบูรณ์แบบซึ่งสะท้อนถึงความภูมิใจของชาวปากใต้นั่นเองแหละ
ครับ
อ่านั่นคือการขยายคำคมวักทองของอาจารย์นะคะ ตอนนี้ได้เวลากลั่นข้อมูลแล้วเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะครับ ทราบมาว่าโชว์ชุดนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศมาด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับเราทำขึ้นเพื่อใช้ในการแข่งทักษะนักเรียนวิชาการครับแล้วก็ได้ส่งประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศสองปีซ้อนด้วยกันครับของรางวัลแข่งทักษะวิชาการของนักเรียนครับ
ครับ ครับ
เราไปดูกันว่าชนะเลิศได้ยังไงโดยเฉพาะชุดนั่นเอง เห็นบอกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้านี่คือเนรมิตขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะเดี๋ยวเชิญน้องอัฟน้องอิงเลยค่ะ เป็นผู้แสดงแบบเชิญอาจารย์บรรยายค่ะ
ค่ะในส่วนของชุดนะคะก็มีการดีไซน์ชุดนะคะที่ตรงกับเนื้อเพลงก็คือในช่วงแรกในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก่อนนะคะต้นทุเรียนตอนแรกเนี่ยผลทุเรียนจะออกเป็นสีเขียวแก่นะคะ
คือเขาดิบอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็นสุก
แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสุก
ท่านผู้ชมดูไม่ทันแน่
อยากเห็นอีกรอบครับ
สาธิตให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแอปสาธิตดูนะคะว่าเวลาที่ทุเรียนมันสุกและเหลือง
เป็นยังไงโชว์เลยค่ะ ฟับ เอาเอาเอาอีกค่ะ โอ้โห น่ารักมาก สวยงามนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่โอ้โห
เซิร์นมโนราค่ะแล้วก็
ออกแบบใหม่แล้วก็มีดอกไม้ด้วย
อ่ะอันนี้อยากนำเสนอมากเลยค่ะน้องแอปผ่านด้านข้างนิดนึงนะคะอันนี้นะคะเป็นจอนหูที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของดอกทุเรียนคือคุณครูดีไซน์จากดอกทุเรียนนะคะแล้วก็ส่งไปปั้นใหม่ค่ะให้มันมีดีไซน์แบบว่าเป็นทุเรียนแล้วก็สีของชุดรวมถึงลูกปัดในการสื่อถึงความเป็นปักใต้บ้านเราค่ะ
จ้าเดี๋ยวพี่ตากล้องช่วยจับน้องแอฟด้วยเออน้องอิงด้วยเพราะว่าเธอโพสสวยมาก นิดนึงนิดนึงนี่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ชุดสวยมากเลยชอบ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ไปฟังเสียงน้องบ้างนะคะ
ครับ
อ่าวันนี้สาวๆมาไกลจากชุมพรเลยเชิญค่ะเริ่มต้นกันเลยค่ะ
ก็ <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจได้มาออกรายการนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็ จังหวัดชุมพรของหนูนะคะมีทุเรียน
ส่งออกแพร่หลายค่ะ อย่างเช่นอำเภอทุ่งตะโกของหนูมีทุเรียนที่ ต้องต้องลองต้องลองไปชิมแล้วค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมคะแล้วเอามาฝากหรือ
อร่อยมากค่ะ
อยากลองเลยครับ
เปล่าคะ เอามาฝากทีมงานเราบ้างไหมคะ
อาอาจารย์บอกว่าไม่ใช่น้ำทุเรียนครับผมผิดหวัง
ใช่
เอ้ยนี่ไงอยู่ข้างๆพี่เชน
อันนี้อันนี้แปรรูปอันนี้แปรรูป
ไม่ไม่ลูกลูกจริงๆ
อันนั้นของปลอม
น้องใช้ในการแสดงไม่แต่เหมือนจริงมากเอามาโชว์หน่อยนะเหมือนจริงมากเลยทุเรียนพี่เชนหยิบมาโชว์ท่านผู้ชมนี่น้องใช้ในการแสดงนะคะสั่งทำ
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับ
ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ทุเรียนจริงนะคะเอามาแสดงนะคะเอาปิดท้ายหน่อยค่ะ
การแสดงชุดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะคะ ในอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นการส่งออกทุเรียนค่ะ แล้วก็ผู้คนในอำเภอทุ่งตะโกนะคะ มีการทำทุเรียนเป็นจำนวนมากค่ะเออพวกหนูนะคะอยากแนะนำชุดการแสดงนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักทุเรียนอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรค่ะ อย่าลืมมาลองทุเรียน จังหวัดชุมพรกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะแต่ที่สำคัญน่าจะมาฝากด้วยนะคะ
ครับผม
<laughs> นั่นคือการกลั่นข้อมูลทั้งหมดให้อาจารย์กอล์ฟค่ะ
อาจารย์คอปครับถึงเวลาแล้วครับที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ข้อที่หนึ่งชุมพรเป็นจังหวัดเมืองรองน่าเที่ยวนะครับก็เป็นเมืองน่าเที่ยวเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งล้านคนสร้างมูลค่าจากการท่องเที่ยวประมาณ หกพัน ล้านบาทอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองชุมพรเป็นจังหวัดที่ปลูกทุเรียนเป็นอันดับสองของประเทศนะครับรองจากจันทบุรีสร้างรายได้ สามหมื่น กว่าล้าน แล้วก็แน่นอนครับว่า ทุเรียนของ ทุ่งตะโกเนี่ยเป็นทุเรียนหมอนทองที่อร่อยนะครับก็เป็นทุเรียนแต่เรียกได้ว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของภาคใต้ก็ว่าได้นะครับเป็นทุเรียนที่น่าชื่นชมผมกลับมาที่การเลือกเรื่องเนี่ยเลือกทุเรียนเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบการแต่งตัวเป็นพิเศษนะครับการแต่งเพลงใหม่และจังหวะดนตรีเนี่ยเป็นจังหวะดนตรีที่มีสไตล์โนราซึ่งไม่ใช่โนราแต่มีสไตล์โนราใส่เข้าไปแล้วมีจังหวะของยะหยาบ้าบาคือจังหวะมุสลิมเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อื ม
นะครับผมจะมีความรู้สึกว่าเป็นการสะท้อนถึงความเป็นใต้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็การแต่งเพลงใหม่แล้วก็จัดดนตรีใหม่เนี่ยกับการว้าวตลอดเวลาก็คือการเปลี่ยนชุดเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีเพราะมันสะท้อนถึงทุเรียนดิบสุกแล้วก็สุดท้ายคือเนื้อทุเรียนที่เป็นสีเหลืองทอง การแต่งชุดแบบมโนราแต่เป็นสีทองและมีเซิร์ชเข้ามาเหมือนกับคือเขาคือ King of Fruit คือเป็นการผสมผสานที่ดีนะครับมีดอกทุเรียนต่างๆสิ่งสำคัญมากๆเนี่ยผมอยากให้มีการนำการปลูกทุเรียนมาผสมผสานเพราะว่าการมีผู้เนี่ยเหมือนกับเป็นการปัดดอกทุเรียนน่าจะปัดดอกทุเรียนน่าจะมีการทำให้ดอกฟุ้งกระจาย
อืม ผู้ออกมาตอนแรกๆนะคะ
ใช่ที่ผู้สีแดงเนี่ยนะฮะน่าจะปัดดอกทุเรียน
ถ้าท่านผู้ชมดูไม่ทันไปดูย้อนหลังในยูทูบ
นะฮะ เพราะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเชื่อมเชื่อมว่าพอเสร็จแล้วเป็นเป็นผลผลเสร็จแล้วเนี่ยมีการเต้นเริงล่าเสร็จแล้วก็เป็นผลสุกแล้วก็มีการปอกเปลือกเนี่ยมาทำให้โชว์ชุดนี้สมบูรณ์แบบเป็นโชว์ชุดที่นำเสนอประเทศจีนได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยเพราะว่า
แสดงว่าอาจารย์กำลัง
ตลาดหลักคือจีน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุเรียน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาเป็น sister city กันด้วยนะส่งไปยังเมืองจีนเฉพาะเวลาจัดมหกรรมทุเรียนเนี่ยก็มีการเปิดตัวประเทศจีนเข้ามาร่วมกันละมาร่วมด้วยสำคัญมากๆครับตอนนี้ทุเรียนมีปัญหาเรื่องการชุบย้อมสีเหลืองนะครับบี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บี วาย ทู แต่ชุมพรเนี่ยเขาเคร่งมากคือห้ามตัดทุเรียนอ่อน ก็ถือว่าทางราชการเนี่ยส่งเสริมภาคเอกชนได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ถือเป็นโชว์ที่ดีแต่ถ้าผูกพันกับความเป็นทุเรียนเข้ามามากขึ้นเนี่ยจะทำให้ดูโดดเด่นผมต้องชมว่าน้องๆคนใต้เนี่ยเขาหน้าเข้ม
ค่ะ
แต่งออกมาแล้วดูสมบูรณ์แบบมาก
สวยงาม
ผมเข้มทั้งทั้งเด็กทั้งครู
ฟังจากบทวิเคราะห์เนี่ยมีทั้งคำชมแล้วมีคำว่าแต่อีก
แต่ก็อยากให้มาใหม่เอาทุเรียนสดมาด้วยนะ
น่ากลัวมาก
เอาไงดี
น่ากลัวมากตัดสินค่ะตัดสิน
ขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
อ้าวมาลุ้นกันนะคะเชิญน้องๆมารวมกลุ่มกันเลยค่ะนักแสดงทุกคน
ลุ้นไปด้วยเลยนะครับว่าอาจารย์จะ ให้ยังไงนะครับจะรอทุเรียน สดๆหรือเปล่า
ลุ้นค่ะ
ตื่นเต้นแทนครับตื่นเต้นแทน
โชว์ชุดนี้ต้องชมนะครับว่าเป็นโชว์ที่ใส่จินตนาการและรายละเอียดของนวัตกรรมเข้าไปในการแสดงเยอะถ้าแสดงพลังออกมาชัดเจนเรียกเสียงว้าวและกรี๊ดนะฮะเอาทุเรียนมาผสมผสานจะสมบูรณ์แบบมากขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
เย้
เย้ อาจารย์มอบกรอบทองให้กับอาจารย์เลยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
พักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมากับ News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
วันนี้ซ่าแซ่บโชว์ของเราขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาจังหวัดชุมพรกับระบำลูกไม้ราชานะคะซึ่งวันนี้ทำได้ดีมากๆแล้วก็อาจารย์กอล์ฟตัดสินให้ได้รับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศา News Show ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องๆคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดกันหน่อยนะคะวันนี้เป็นตัวแทนเพื่อนๆก็คือน้องไทย่าคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดที่มารณรงค์ให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันแต่วันนี้เป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เป็นความสำคัญในพื้นที่จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยด้วยค่ะเป็นอะไรที่ไหนไปเจอกับน้องไทย่าเลยค่ะ
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ในพิธีรำบวงสรวงสักการะคุณย่าโมครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมีเหล่าสตรีทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมากว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านค่ะ มาร่วมรำบวงสรวงสักการะคุณย่าโมนะคะ และชุดที่สวมใส่ในวันนี้นะคะ จะเป็นชุดสีเดียวกันผมสบายแบบเดียวกัน แล้วก็ติดดอกปีบที่ศีรษะค่ะเหล่าสตรีก็มีภาพบรรยากาศมาชมแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ ค่ะ คน เจ็ดพัน คนไปอยู่ในที่เดียวกัน
งานใหญ่มาก ๆ นะครับ งานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนี่อย่างที่เห็นเลยนี่
ใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยสวยงามมาก
และต้องบอกเลยนะครับพี่ปอว่าตรงจุดนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชเลยนะครับ
เมืองย่าโมนะคะเพื่อไปถึงโคราชก็จะไปกราบย่าโมเพื่อขอพรนั่นเองค่ะท่านก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญมากๆแล้วก็ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ในตามความเชื่อเพราะน้องไทย่าเองก็กราบขอพรย่าโมก่อนจะมาประกวดคิดใสไทยแลนด์เธอเล่าแบบนั้นนะคะก็สวยงามมากๆกับความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่นครราชสีมาค่ะนั่นคือ
ครับ ครับผม ครับนั่นก็คือ News Update ครับ และตอนนี้รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องเมนูไข่อร่อยง่ายประโยชน์ครบกับตราแม่ครัว
ไปกันเลย
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สาม
สาม
สามร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบองศา
ร้อยสิบองศาค่
องศา
กับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอ
ะ ฉลากทองเย้นะคะตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยอยู่คู่ครัวคนไทยมายาวนาน
ง
สี่สิบ กว่าปีค่ะผลิตผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยคุณภาพมาตรฐานสุดยอดเลยนะคะใส่ใจทุกมื้ออาหารของคนไทยนั่นเองค่ะนี่เลยนะคะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะชูโรงเลยนะคะแล้วก็ต่อด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองค่ะน้ำส้มสายชูกลั่น
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองและนี่เลยกรอบอร่อยทุกมื้ออาหารนะคะไม่ว่าจะอะไรก็กรอบได้ด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองเอ
เย้ เรียกว่าวันนี้มีเมนูพิเศษมาฝากนะคะนั่นก็คือเมนูไข่พอพูดถึงไข่ทำได้หลากหลายรูปแบบ
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็กินไข่อายุยืนนะบอกแบบนี้
ครับ
อืม
นะคะเพราะว่าในไข่นั่นคือมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเป็นแหล่งรวมของสารอาหารแหล่งโปรตีนชั้นดีค่ะประโยชน์ของไข่นะคะมีมากมายโปรตีนก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราทราบกันดีนะคะแล้วก็ในไข่ก็มีวิตามิน
อืม
บี หนึ่ง บี สอง บี หก เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี นะคะเพื่อเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท
ครับ
อืม
สมองแล้วก็กล้ามเนื้อนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโฟเลตด้วยนะคะเพื่อป้องกันการจับตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือดค่ะและก็มีเลซิทินสูงมากๆบำรุงประสาทป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวป้องกันโรคหัวใจและบำรุงสมอง
อืม โอ้
โอ้โ
เพราะฉะนั้นแล้ว
โฮ
ห
วันนี้มีเมนูมาฝากกันค่ะสองเมนูพิเศษมากๆนะคะ
ครับ
เมนูแรกนะคะเป็นไข่ครอบนี่ไข่ครอบนี้นะคะถ้าเรา เหยาะลงไปนะคะด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะคะแล้วก็มีซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองไข่ครอบก็จะออกมาน่ารับประทานแบบนี้ไข่ครอบเนี่ยพูดไปแล้วเป็นภูมิปัญญาทาง
โอ้โฮน่ากินมาก
ทางทางสงขลานะคะเพราะว่าเขาจะถนอมไข่ให้ยาวนาน
ครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่เราเห็นซอสหอยนางรมตราแม่ครัวแล้วก็มีซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะนอกจากนี้ก็มีเมนูไข่ยัดไส้ใช่ไหมไข่ยัดไส้นี่ก็น่ากินเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าไข่ยัดไส้ก็น่ากินค่ะแต่ว่าวันนี้อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นไข่แบบว่าเป็นไข่ทรงเครื่อง
อ่า
ไข่ทรง
นะคะ
คือ
เครื่องก็มี
ไข่ทรงเครื่องแบบคุณยาย
ถ้าใคร ถ้าใครดูหน้าจอนะคะถ้าสนใจไปดูส่วนผสมและวิธีการทำโดยเชฟของเรานะคะผ่านทางแฟนเพจของตราแม่ครัวได้ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเมนูสุขภาพต้องขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
<laughs> ค่ะดูหน้าจอไปเลย ค่ะ ฉลากทองเย
น่ากินมากเลย
น่ากินมากครับ
น่า
เห็นแล้วหิวเลยทีเดียวนะครับ กับตราแม่ครัวฉลอกฉลากทองนะครับ
ใช่ เดี๋ยวพี่เชนก็ไปให้น้องแพรหัดทำที่บ้านนะคะ
โอ้ต้องมีมีติดบ้านอยู่แล้วครับต้องบอกเลยว่าตราแม่ครัวฉลากทอง
อ่า
ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวนี่ต้องติดบ้านจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรานำมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำที่นี่นะคะ กับ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาวันนี้ตราแม่ครัวกำลังจะมาบอกว่าไข่มีประโยชน์นะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำได้หลายเมนูนะ แล้วก็ใช้ปรุงแบบเนี้ยค่ะเหยาะลงไปอร่อยแน่นอนนะคะเอาละค่ะขอบพระคุณตราแม่ครัวตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองมากๆปรบมือให้กับตราแม่ครัวของเรา
สุดยอดเลยครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆนะคะจากโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาจังหวัดชุมพรวันนี้ทุกคนรับไป
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เก่งมากๆเลย
สุดยอดครับ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในรายการ สามร้อยองศานิวโชว์สวัสดีครับ